วันนี้เราจะมาดูป๊าป๊าซ่อมปั๊มน้ำค่ะ จะได้กลับมาใช้งานได้ใหม่ มาติดตามดูกันเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ปั๊มตัวนี้ ปกติของท่อน้ำเข้าน้ำออกขนาด6 หุน แต่ที่ผมซื้อมาใช้ก็คือเป็นท่อ ขนาด4 หุน เราจะทำการลดเอา นี่ก็เป็นข้อต่อเกลียวใน ขนาด4 หุนขาดไม่ได้เลย นิปเปิลลดท่อครับ ขนาด3ไปหา4ตัวนี้ใช้2ตัวครับ ข้องอ ต่อตรงเกลียวใน ข้องอใช้ทั้งหมด6ตัว เทปพันเกลียว กาวทาท่อ แล้วก็ประแจ ที่เราจะมาใช้ <coughs> แล้วก็ เหล็กตัดครับส่วนใครที่มีแบบครีมตัดท่อก็ง่ายหน่อย นี่ก็ท่อที่เราจะใช้งาน ผมใช้ท่อเก่าที่มีอยู่ครับท่อเดิมเอามาลองใช้เอามาลองต่อดูก่อน ถ้า สามารถใช้งานได้ปกติตัวนี้ก็จะต่อท่อ ให้สวยงามขึ้นแต่นี่ผมหาท่อเก่ามาใช้ ต่อ ปกติก็ต่อตรงมานี่ลงน้ำได้เลยครับแต่มันไม่มีผมหาท่อเก่ามาใช้ที่มันต่อก็แงะก็เงาะไว้แล้ว เนี่ยทางเข้าน้ำ6 หุนครับ น้ำมันจะไหลมานี่ขึ้น ไปนี่ครับผม เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้เลย นี่คือน้ำมันไหล น้ำไหลเข้าครับทางน้ำไหลเข้านี่6 หุนนะทางน้ำไหลเข้าไหลขึ้นมานี่ มันจะทำการ ปั๊ม ขึ้นมานี่ครับ นี่เป็นท่อเดิมของมันเป็นท่อสีดำ ที่ยาวลงไปข้างล่าง เป็นท่อขนาด4 หุนท่อตัวนี้ลงมานี่ แต่ผมถอดออก พอถอดออกปุ๊บผมก็ใส่เป็นท่อ PVC 4 หุนแทน ลดมานี่เลย เลี้ยว ตรงนี้จะเป็นตัวตัด การทำงานของปั๊ม ผมถอดออก นี่ครับที่ว่าต้องซื้อนิปเปิล 3/4 มา ตัวนี้ เข้าท่อ4 หุน ข้างบนเป็น3นี่ครับที่ต้องใช้2ตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง เนี่ย สังเกตดูนะครับ แล้วผมก็โค้งมานี่ โค้งมา โค้งมาแล้วไปหาใช้3ทาง เพื่อไปหาตัว กรองอากาศเติมลม เนี่ย ตัวไล่ลมเติมลมของเขา เนี่ยมานี่ตัวนี้ก็ใช้นิปเปิลอีกตัวหนึ่ง จาก4ไป3เข้าปกติ ส่วนเราต้องการที่จะใช้สายยางสายน้ำท่อไปทางไหนเราก็ต่อเอาเองต่อเอาเลยตัวนี้ จะหมุนไปทางไหนหันไปทางไหนเราก็แล้วแต่เราเนี่ยสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ผลการทดลองจะเป็นยังไงการทำงานของปั๊มจะตัดปกติไหม ใช้งานได้ดีหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องมีหม้อพักลม หรือหม้อเก็บน้ำ แอร์แวร์ก็ไม่ต้องมีครับเอาแบบ อัตโนมัติเลย auto จริงๆเลย ถังนี้เป็นแค่ตัวฐานเอาไว้ตั้งปั๊มเท่านั้นเอง เพราะมอเตอร์ยังใช้งานได้ปกติอยู่
ผลงานเสร็จแล้วค่ะทุกคน
พามพาม เดี๋ยวมาลองกันเลยนะคะ
ค่ะ
Okay. อันนี้ผมได้ทำการเสียบไฟเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เปิดก๊อกน้ำ ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดก๊อกน้ำให้ดู นี่ครับ น้ำไหลแรงปกติ ดูจากทางนี้นะครับ จากท่อเก่าที่หามาใช้ แล้วก็ลองปิดน้ำดูครับ ผ่าน ตัดช้าตัดเร็วตัดแข็งเกินไปเราก็สามารถแก้ไข หมุนตัวข้างในได้ครับ
สำเร็จแล้วค่ะทุกคน ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย เย้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ บ๊ายบาย
ท่านใดมีแนวคิดที่ดี ยินดีรับฟังคำติชมครับเพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ